ไม่ได้ เราต้องเล่นไปยืนข้างหน้าเร็ว ซานต้าสู้เขานะคะ ด่านแรกของเราจะต้องเป็นด่านวิศวกรรมเคมีก่อน เคมีแรกที่เราต้องทำคือ ถ้าหนูเริ่มทำท่าจับเวลาเลยนะ ท่าแรกที่พวกเราต้องทำคือประกอบคอมพิวเตอร์ ยากมาก1 2 3อุ้ยตกใจมากถูกต้องท่าที่สองท่าจิ้มแก้ม1 2 3ว้าว เก่งมากต่อไปด่านสองด่านสองไปค่ะไปค่ะวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมทำการโยนแล้วจับให้ได้5 ครั้ง ไม่ใช่ จะบ้า จะบ้า หยุ่มแล้วโยน ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนูจะต้องโยนขึ้นไป3ถุงแล้วหยิบ2ให้มันลอยไปเรื่อยๆ จับอยู่จับอยู่3ถุงนะคะคนดี หนึ่ง เอาโอ้ยได้กี่ทีคะ ยัง ไม่ ทำไม่ได้ต่อกันนะคะ1 4 5โอเค ได้ไหมได้ไหมเอาไม่ได้ไม่ได้กรรมการไม่ให้ผ่าน เอา ไหนพี่พรขอเล่นให้ดูพี่พรเล่นให้ดูนี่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 ดูตัวจริงดูตัวจริง วุ๊บวุ๊บวุ๊บ อะไรวุ๊บวุ๊บ ไม่ มันต้องมีอันหนึ่งลอยด้วย แล้วเพิ่มว่าเปิดให้เอง ไม่รู้สั่งผ่านเลยค่ะคุณพี่โอเคให้เหรอให้ ให้ไหม ให้ โอเค ต่อไป ทีมงานบอกว่าไม่ให้ผ่านให้เดี๋ยววนกลับมาเล่นใหม่ตอนนี้ไปเล่นเกมอื่นก่อน โอเคเรียงแก้วเรียงแก้ว เรียงแก้วก่อนนะคะคนดีให้ได้10ใบนะคะ 3ละ4 5 6อุ้ยเขามาแบบเนิบๆนะคะ ความสามารถพิเศษแล้วความสามารถพิเศษเมื่อกี้ตลกมากส่งลมมาแบบห่อลิ้น ใช้มือเดียว อุ้ยซันต้าฉลาดมากนะคะ หยิบขึ้นมาที2ใบเลย7 8เลย2ใบค่ะ8เลย2ใบหนูไปตามหามาอยู่ที่ใคร อยู่กับบุกกี้อยู่กับบุกกี้ใบหนึ่ง แล้วอยู่กับใครใบหนึ่ง อยู่นู้นนะจูจูไปเลยจูจูลงเวทีไปแล้ว
จูจู
จูจูกลับมาลูกอุ้ยตายละ
โอ้โห
ลมพัดแรงมาก ครบอย่าง1 2 3 4 5 6 7 8อีก2ใบ9 9อีกใบสุดท้ายใบสุดท้ายใบสุดท้ายที่ใครอ่ะ
ไม่มีแล้วอันนี้ไม่มีแล้ว
อยู่ที่ฟอสอยู่ที่ฟอส เอา อาเมนหล่นเอง หล่นเหลืออีกใบหนึ่ง เราเล่นเกมใหม่เลยไม่รอใครไม่รอคำตอบเล่นเกมใหม่เลย เกมใหม่ๆ เอา
เฟิร์ส ถ้าเล่นอย่างนี้ไม่ต้องเล่น ถ้าเล่นอย่างนี้ไม่ต้องเล่น ไม่เล่น
ตอนนี้ใช้ไป4 นาทีครึ่งแล้วนะคะ เอา แก้วยังไม่ได้เรียงเลยเดี๋ยวกลับมาเรียงแก้วใหม่โอเคอยากเล่นอะไรเล่นเลยค่ะคนนี้แล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาเล่นใหม่ โอเค เห็นไหมวันนี้เราฟรีสไตล์
เฟิร์สเอาจริง
เราฟรีสไตล์
ไอ้ต้าเล่น ไอ้ต้าเล่นไม่โดนเลยพองอนิ้วไปใส่โดนทุกดอก
ตอนนี้เหมือน Perth Santa คือปล่อยใจแล้ว ซันต้าเหงื่อออกแล้วลูกขอซับหน้านิดนึงได้ไหมคะ อะไรนะคะ ทีมงานบอกว่าไม่เอาตำแหน่งแล้วลูกน้องมาเอาตำนานเนาะ ยังไงดี
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
ผ่าน ยังแต่ว่าหนูต้องกลับไปเรียงแก้วกับโยนกระดาษใหม่
อ๋อ
โยนถุงใหม่ ใช่เพราะหนูไม่ผ่านไงเมื่อกี้
ไปบทลงโทษเลยไหมครับ บทลงโทษเลยไหม
ตอนนี้ Perth Santa ใช้เวลาไป5 นาที
5 ทีครึ่ง
อะไรนะคะ อ้าวปรับแพ้เลยเขาบอกว่าไม่ผ่านสองด่าน เขาบอกว่าใครบอกไม่ผ่านพี่สู้นะคะ โอ้น้องหนูสู้นะคะ เหลือเวลา1 นาทีครึ่ง เหลือเวลา1 นาทีครึ่งสู้เขาค่ะลูก
อันนี้คือ วลีที่เขาบอกว่าเพิร์ดไม่เอาอะไรเลยนอกจากแซนต้าคือ ไม่เอาอะไรเลย
น้อยอ่ะ
น้อยมากเอาจริงเนี่ยไม่เอาอะไรเลยเนี่ยทำอะไรเลยสักอย่าง
ซับเหงื่อก่อน โอ๊ยซันต้าถามว่าเพิร์ธเขินอะไรทำไมหูแดง เอาเพิร์ธเขินอะไรทำไมหูแดง
ครับ
เขินอะไรทำไมหูแดง
เออนะกลัวพี่ตู่เฮ้ยมาร์คจู
อุ้ยเขินนะจู
จูมาร์ค
อะไรวะเนี่ยจูมาด้วย เห็นไหมล่ะ ถึงเธอจะร้อนเธอซับเหงื่อไปเลยเดี๋ยวเราทำเองผ่านเหลือจานสุดท้ายไปหยิบถุงหยิบถุง หยิบถุง
อ่ะหยิบถุงมาหยิบถุงมา
เหลือเวลา30 วินาทีสุดท้าย
ก็บอกแล้ว
30 วินาทีสุดท้าย
อ่ะเนี่ยเอามาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเล่นไม่เป็นเดี๋ยวสอนอ่ะโยนขึ้นอ่ะแล้วก็ลำโยนขึ้นแล้วก็ลำเต้นไปเรื่อยๆ
ลองดูลองดู ลองดู แล้วคนที่สอนคือจูเนียร์ที่ทำไม่เป็นเหมือนกัน เอาไปอุ๊ยเห็นไหมล่ะพอจะได้ละ และ7 นาที และ น่าใจหายมากที่ทีมฟอร์ดบุ๊กเป็นทีมชนะค่ะ
ครับ